กุฏิไม้ไผ่ สี่หลังนะที่พระภิกษุ ช่วยกัน สร้างนะ
ครับ
ก็ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับ
ได้มีพระ มาพักอาศัยอยู่ประมาณ เดือนกว่าๆแล้ว
ครับ
นะได้ บอกว่าจองไว้ตั้งแต่ เพิ่งเริ่มสร้างก็
<laughs> ครับ
<laughs> จองไว้เลยนะพอเสร็จก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่
ครับ
นะก็มี เนี่ยหลวงตา ธนกร นะเป็น พระภิกษุนะที่บวชแล้วก็ได้มาใช้กุฏินี้เป็น รูปแรกเลยนะเป็นสี่รูปแรกเลย
ครับผม
จากการที่ใช้กุฏิมา ตลอดเดือนหนึ่ง
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างนะหลวงตา
มาอยู่นี่รู้สึกว่าอบอุ่นดีมากครับ พระอาจารย์ก็ใจดีใจดี <laughs> ทำให้ผมสบายใจครับ แล้วคิดว่าผม จะไม่ไปไหนอีกแล้ว
อ๋อ <laughs> สาธุครับหลวงตา
หลับฝันดีไหมหลวงตาหลับฝันดีไหม
กุฏิ
ดีครับ
ฝันดีเนาะ
ครับ
เทวดามาบอกหวยไหม
จ้า
<laughs> หลวงตาก็อยู่ ในที่สบายนะอยู่ในที่สัปปายะ
ครับ
ท่านอื่นๆก็ เช่นเดียวกันเนาะก็ หลวงตาก็เป็นตัวแทน ของพระนะพระที่อยู่ใน กุฏิตรงนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพ นะกุฏิทั้ง สี่หลัง
ครับ
นะก็ มี โยมพี่รุจนา นิยมศิลป์และครอบครัวนะพี่รุจนาพี่
ครับขออนุญาตครับ
<laughs> ธนกร นะเอาชื่อเหมือนหลวงตาเลยเนาะ
ครับ
เจ้าภาพก็ชื่อธนกรเนาะ
ครับครับ
พระมาพักก็ชื่อธนกรเหมือนกันเนาะ
ครับ
พี่รุจนาพี่ธนกร คุณครูพัสออนนะ แล้วก็ พี่การดานะเป็นลูกสาว รวมทั้งอีกหลังหนึ่งก็เป็นญาติของพี่รุจนาเหมือนกันนะเป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อ ครับ
นะอยู่กรุงเทพ นะก็คือพี่ณดานะพี่รัชดาแล้วก็ พี่นรุต นิยมศิลป์นะ ก็เป็นน้องนะน้องของ พี่รุจนานะก็คือครอบครัว นิยมศิลป์นี่ก็สองหลังนะแล้วก็ พี่ โยมคำผายยันทมงคล นะที่ นาป่าของเรานี่เองอันนี้คือรู้ข่าวก็ ขวนขวายในบุญทำทันทีนะพระอาจารย์ก็ได้ไปรับปัจจัยที่บ้านนะแล้วก็อีกหลังนึงก็ โยมพ่อโยมแม่เองนะคุณพ่อศิลธรรมคุณแม่วันเพ็ญ วิไลเลิศนะก็ มาเอาบุญกับพระนะถวายเสนาสนะเป็นกุฏิไม้ไผ่ ออกแบบแบบ คลาสสิกนะก็คือ ให้ดูใกล้ชิด ธรรมชาติดูวิเวกดู เป็นที่เหมาะแก่การปลีกวิเวกเป็นที่เหมาะแก่การพักอาศัยเป็นที่เหมาะกับการปฏิบัติธรรมนะ เหมาะสมกับ พระภิกษุสามเณร นะก็ขออนุโมทนาบุญกับ ท่านเจ้าภาพนะที่ร่วมสร้างกุฏิสี่หลังนี้อีก ครั้งหนึ่งนะสำหรับ กุฏิไม้ไผ่ก็คงจะ ได้สร้างเรื่อยๆนะได้สร้างเรื่อยๆเมื่อมีพระ มาพักอาศัยมาอยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมเรื่อยๆก็จะได้ แจ้งข่าวบุญไปทางญาติโยมในอีกครั้งหนึ่ง นะก็ขอ ให้ญาติโยมทุกๆท่านนะทั้งที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ท่านที่มีส่วนร่วม ในบุญนะไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือว่า ร่วมมามากแต่ บุญนั้นไม่น้อยเลย นะได้มากมายกันทุกคน นะแม้นน้อยแม้นทำน้อยก็ได้มากแม้น ทำมากก็ได้มากยิ่งๆขึ้นไปเมื่อเรา ทำบุญถูกเนื้อนาบุญนะก็ขออนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งขอเจริญพร
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?